ถิ่นอุดมสมคำเลื่องลืองามแท้แก่งสะพือถิ่นเมืองพิบูลรุ่งเรืองสีเหลืองดอกคูณรุ่งเรืองสีเหลืองดอกคูณเสน่ห์ลำน้ำมูลแสนไพบูลย์สุขล้ำ
ภูมิใจนำเสนอ ตลาดเกษตรสีเขียว อำเภอพิบูลมังสาหาร นำโดยท่านเกษตรอำเภอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันวิภาวดีสาธรราชนะคะ เกษตรอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ในวันนี้อยากจะขออนุญาตนำเรียนเกี่ยวกับเรื่องโครงการตลาดเกษตรสีเขียว ของสำนักงานเกษตรอำเภอพิบูลมังสาหารของเรานะคะ ที่ได้ส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรนะคะ ให้เข้ารวมกลุ่ม
ถิ่นอุดมสมคำเลื่องลืองามแท้แก่งสะพือถิ่นเมืองพิบู
แล้วก็ จัดสถานที่ในการจำหน่ายให้กับเกษตรกรนะคะ
รุ่งเรืองสีเหลืองดอกคูณ
ตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตรที่มุ่งเน้นให้นำตลาดสู่ผู้บริโภค
รุ่งเรืองสีเหลืองดอกคูณเสน่ห์ลำน้ำมูลแสนไพบูลย์สุขล้ำ
นะคะ ซึ่งเราดำเนินการมาตั้งแต่ ปี 2560 นะคะ
เป็นแหล่งธรรมแห่งแดนอีสานผู้คนกล่าวขานเกริกก้องไกล
ทิศทางและก็วัตถุประสงค์ที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอส่งเสริมสนับสนุน นะคะ ก็เพื่อให้เกิดการรวมกลุ่มนะคะสร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กรตลาดเกษตรสีเขียวของเรานะคะในปัจจุบันนี้เราก็จำหน่ายเป็นสัปดาห์ละ
เมืองพิบูลสง่างามวิไล เมืองพิบูลสง่างามวิไลพระปรมาภิไธยล้ำค่า
2 วันนะคะ
ประชารา
ก็คือทุกวันจันทร์และวันศุกร์ ที่ลาน ศาลหลักเมืองอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ
คนพิบูลน้ำใจใสสะอาดกราบพระบำรุงราษฎร์เพิ่มสง่าราศ
ซึ่งจะจำหน่ายช่วงเวลา 7 นาฬิกาถึง
ี
12 นาฬิกานะคะ
งามโดดเด่นอนุสาวรีย์
เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานตลาดเกษตรสีเขียว
งามโดดเด่นอนุสา วรีย์ให้อยู่ดีกินดี
ดิฉันนางสาวศิลานี
ทรัพย์ทวีเพิ่ม
สมศรี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ
การบริหารจัดการผ่านคณะกรรมการกลุ่มตลาดเกษตรกร
ดอกคูณสีเหลืองเพลิดแรงวัดภูเขาแก้วงามวิจิตรดวงสม
แต่งตั้งคัดเลือกจากสมาชิกตลาดเกษตรสีเขียว มีวาระครบ1 ปี
เสน่ห์ฮักแท้งามทอง
มีการประชุมทุกไตรมาสเพื่อหารือแนวทางการพัฒนาให้ต่อเนื่อง
มนเสน่ห์ฮักแท้งามทอนเมืองธรรมอนุส
ยั่งยืน โดยมีเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอพิบูลมังสาหาร
รณ์ ศีลสมาธิปัญญา
เป็นพี่เลี้ยงคอยให้คำแนะนำปรึกษากลุ่มตลาดเกษตรกร สำหรับกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
เหลืองธรรมแห่งวัดดอนไฮ ศรัทธาไม่ขาดดุจดังสายแม่มู
กลุ่มแปลงใหญ่
ล
รวมไปถึงผู้ผลิต
แดนอุดมสดใสไพบูลย์
หรือเกษตรกรที่ผลิตสินค้าเกษตรโดยตรง
แดนอุดมสดใสไพบูลย์ประเพณีโอปูน
โดยผ่านการรับรองมาตรฐานสินค้าเบื้องต้น เพื่อพัฒนาส่งเสริมให้เกษตรกร
เพื่ออาบูรฮัก
ให้ผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย ลดการใช้สารเคมี ช่วยลดต้นทุนการผลิต
เถลิงศกวันมหาสงกรานต์สดชื่นสำราญเที่ยวงานบุญแก่งสะพือ
ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น โดยมีตลาดเกษตรสีเขียวของเรา
กราบศาลหลักเมืองที่ผู้คนเลื่องลือ
เป็นตลาดนำการผลิตที่มั่นคงให้เกษตรกรต่อไปค่ะ
กราบศาลหลักเมืองที่ผู้คนเลื่องลือชาวพิบูลนับถื
เรามาฟังความคิดเห็นต่อมุมมองของผู้ผลิตกันเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ แม่อรวรรณเนาะค่ะเนาะมาจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนาคอมค่ะ การข้อดีของการปลูกผักอินทรีย์นะคะ หรือว่าปลูกผักปลอดภัยนี่แหละ ก็สิมีข้อดี ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ดีต่อใจของเฮาเองนี่แหละมีความสุขแล้วก็ครอบครัวก็มีสุขภาพดีค่ะ เพราะว่าเฮาปลูกแบบปลอดภัยอยู่แล้วแล้วก็ สำคัญนะคะเฮาเอามาจำหน่ายอยู่ตลาดเกษตรสีเขียวนี่ก็สร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าว่าของของเฮานี่ปลอดภัยอีหลีค่ะ
ประภาพรศรีบัวค่ะ จากกลุ่มเกษตรวิสาหกิจเกษตรอินทรีย์ชุมชนตำบลไร่ใต้ค่ะ มื้อนี้นะคะกลุ่มเฮาก็ได้นำพืชผักเอามาขายในตลาดสีเขียวของเฮานะคะตั้งแต่ การเฮาก้าวเดินเข้ามาใน เส้นทางเกษตรอินทรีย์เฮาก็มีรายได้เพิ่มนะคะ ความเป็นอยู่มั่นคงขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะสุภสรมาเรืองทองนะคะ จากนาโพค่ะอำเภอพิบูลจังหวัดอุบลนะคะ ได้เอาผลิตภัณฑ์ในสวนเพื่อมาแปรรูปมาส่งขายให้ลูกค้าที่เป็นเกษตรสีเขียวของเรา
ปัจจุบันมีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการกว่า 20 ร้านค้า สินค้ามีทั้งพืชผักตามฤดูกาล พืชผักปลอดภัย ไม้ดอกไม้ประดับ สินค้าแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร สินค้าจักสาน รวมไปถึงผ้าพื้นเมือง ปัจจุบันมีเครือข่ายที่สนใจเข้าร่วมโครงการจำหน่ายสินค้า ได้แก่ อำเภอสว่างวีระวงศ์ อำเภอสิรินธร เป็นต้น ผู้บริโภคล่ะ คิดอย่างไร ไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นางกฤษณาธีรวัฒนสุขนะคะ ประทับใจว่าสิ่งที่แม่ค้าหรือผู้ผลิตได้บอกเราว่า ผลิตจาก ผลิตแบบอินทรีย์ แล้วก็ปลอดสารอะไรพวกนี้ตอนแรกเราก็มีความรู้สึกว่าจริงมาพอเราได้มาสัมผัสกับตัวเองนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า ความอุตสาหะความพยายามหรือความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคของกลุ่มตลาดเกษตรสีเขียวณตรงนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เรามีความมั่นใจ หลังจากนั้นมาก็จะเป็นลูกค้าประจำเลยนะคะ
ผักก็ชอบ อาหารปรุงแต่งก็ชอบ มาแล้วชอบหนักกลับเลย คือ ซื้อทุกอย่าง แม่ค้าก็พูด ดี ยิ้มด้วย เราก็ชอบ ซื้อแล้วยังมีแถม
เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจ แล้วก็มีความสุขที่ได้มาเที่ยวชมตลาดเกษตรสีเขียวของเราค่ะ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องตลาดเกษตรสีเขียวของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่อนซ่อนเมืองพิบูล